น้องครับน้องครับ พี่ขี้เกียจฟาร์มอะครับ ต้องร้านไหนครับน้องครับน้องครับเอาโยรุมาจากไหนอะครับ พี่อยากได้อะครับน้องครับน้องครับเอาสมภาษถาวรมาจากไหนอะครับงั้นก็ต้องร้านนี้เลยครับ ลาวาบัคบริการกด game pass rate สิบและ วี ไอ พี Server มีทั้งเติม ไอ ดี Pass ด้วย ไอ ดี Pass จะเป็น rate สี่ถึง rate เจ็ดจุดห้า นะครับ วี ไอ พี Server rate แปด และมีบริการอื่นๆอีกมากมาย เช่น จำหน่าย gift card Roblox ทั้งมีทั้ง toy code และ gift card Roblox นะครับ gift item ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น กดผล กด Blox Fruits King Legacy เพชรเขียว All Star แล้วก็เพชรฟ้านะครับ Anime Fighter Punching Simulator กดผลไม่ถาวร Blox Fruits และมีทั้งเติม ไอ ดี เกมออนไลน์ แล้วก็บัตรเติมเกม บัตรเติมเงิน พร้อมกับรับฟอร์มแมต่างๆ บริการจำหน่าย ไอ ดี เกม ว้าว คุ้มจริงๆครับ อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะคะ อ่าก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมเองนะครับ Idea Channel นะครับ วันนี้เราจะมาสอน ซื้อของลาวาบัคนะครับ โอเค ไปเริ่มกันเลย เริ่มแรกนะครับ เราก็มาที่หน้าลาวาบัคเลยครับ ถ้าคุณไม่ได้สมัครสมาชิกนะครับ คุณก็ไม่สามารถ เอออะไรนะ ซื้อของได้นะครับ อ่ะ ผมขอออกจากระบบก่อนนะครับ อ่ะ แล้วก็อย่างนี้เลย อ่ะของผมก็จะเป็นอย่างนี้นะ อ่ะ ไอดีก็แปดห้าเจ็ดแล้วก็กดไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินะครับ จดจำการเข้าตลอดระบบตลอดเวลานะครับ แล้วก็กดเข้าสู่ระบบเลย หรือไม่ก็ถ้าใครแบบยังไม่แบบอะไรนะ มีสมาชิกอยู่ในนะครับ อยู่ในนี้นะครับ แล้วก็ไปสมัครสมาชิกด้วย Facebook ได้นะครับ แล้วก็ต้องจำรหัส Facebook ตัวเองได้ด้วยนะ อ่า แล้วก็ถ้าใครแบบจำรหัส Facebook ตัวเองไม่ได้นะครับ ก็ให้มาตรงนี้นะครับ แล้วก็เขียน username ตัวเองนะครับ เออ อันนี้ทุกคนไม่สามารถเออใช้ชื่อนี้ได้นะครับ เพราะว่ามันซ้ำนะครับ อ่า ทุกคนก็เขียนชื่อของตัวเองไปเลยนะครับ แล้วก็เขียนรหัสผ่านนะครับ ว่าตัวเองจะตั้งว่าอะไรต้องจำให้ได้ด้วยนะครับ อ่า แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับ ต้อง confirm รหัสผ่านด้วยนะครับ แสดงชื่อเล่นแสดงด้วยนะครับ ว่าจะให้ชื่ออะไรของผมก็จะชื่อประมาณไอเดียนะครับ แล้วอีเมลนะครับ โทรศัพท์เบอร์โทรศัพท์ไม่ต้องก็ได้ครับ อ่ะ จากนั้นก็เข้าไปเลยครับ อ่า ก็จะมาตรงนี้นะครับ เลือกสินค้าครับ วันนี้เราจะมาสอนซื้อโค้ด ยู เอฟ โอ นะครับ อ่า บริการจำหน่าย gift card Roblox นะครับ แล้วก็ไปที่ toy code เลย มาตรงนี้นะครับโค้ด ยู เอฟ โอ โค้ดนะ แล้วกดสั่งซื้อไปเลยนะครับ แล้วมันก็จะให้แบบถาวรมาเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอไปดูให้นะ อยู่ไหนนะ ประวัติการสั่งซื้อนะครับ อ่านี้ ไม่ใช่อันนี้นะ อันนี้ผมใส่ไปแล้ว วันนี้เราก็จะมาแจกอันนี้นะครับ มันจะอยู่ใต้ล่างคลิปนะ เดี๋ยวผมจะเอาให้ดูนะครับ อ่า แป๊บเดียวนะ อ่า ทุกคนก็กดสั่งซื้อไปแล้วใช่ไหมครับ อ่า เดี๋ยว จะไปหน้า Roblox กันเลย เริ่มแรกนะครับ กดมาเติมเงินตรงนี้ครับ ทุกคนจะสามารถเลือกอะไรก็ได้นะครับ เออ จะเลือกแบบบัตร True Money ที่ต้องเสียค่าธรรมเนียม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ True Wallet Gift นะครับ จะเป็นแบบระบบซองอ่างเปานะครับ เงี้ย หรือว่าจะเสีย True Money ก็ได้นะครับ ไปเติมที่เซเว่นนะครับ อ่า แล้วก็เติม สิบสี่ หลักเลยครับ เหมือนไปเสร็จเซเว่นนะ หรือไม่ก็จะเติมแบบ คิว อาร์ Code ผ่าน คิว อาร์ Code ธนาคารพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ เออ จะมีเวลาทำรายการประมาณ ห้า นาทีนะครับ แล้วก็เสียค่าธรรมเนียมแค่เพียงแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนนี้เสียค่าธรรมเนียม ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะเป็นที่นิยมใช้กันนะ อ่ะ เท่านี้นะคะ คุณก็สามารถซื้อโทยโค้ดได้แล้วนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะแปะโค้ดใต้ล่างคลิปนะครับ ถ้าใครใครทันใครคนนั้นได้นะครับ